นี่ครับผม หลังจากฝนตกหยุด เราก็ไปหาจับกบกัน ได้ไม่เยอะไม่น้อย แต่พอได้กินครับพี่น้อง ดู ดู มาดูกันใกล้ๆ ครับผม ฟังดีๆ เด้ เจ้ามันโดดออกเด้ โอ้ เห็นบ่ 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 นี่เนาะ อีพ่ออีแม่กบ ไม่เยอะไม่น้อยแต่พอได้กินนะพี่น้อง นี่ครับผม หลังจากฝนตกหยุดแล้วก็ผมก็จะไปชวนพี่เพชรกับน้องปาล์มไปหาจับกบกัน เพราะว่าเนื่องจากฝนแรงมากเมื่อตอนกลางวัน นี่ฝนก็หยุดตกแล้ว ก็มืดแล้ว นี่เราจะไปชวนพี่เพชรกันไป นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาจับกบแต่เสียงอึ่งร้องสนั่นเลยครับผม นี่มาดู มาดูอึ่งมันร้อง นี่ครับพี่น้อง นี่อึ่ง
โอ้ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก นู่น ฟังเสียงอึ่งไหมพี่น้อง หรือกบไม่เจอแต่ได้ยินเสียงอึ่ง เสียงธรรมชาติพี่น้องเอ๋ย กบกับอึ่ง นี่พี่น้องฟังเสียงอึ่งร้องไหม นี่พี่เพชรเจอกบแล้วพี่น้อง ไปเร็ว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  พี่เพชรเจอกบแล้ว ไหนไหนไหน ไหน ไหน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  ไหนไหนไหน ให้ดูหน่อย
ตัวเมียครับ ตัวเมีย หมอบแล้ว อยู่แล้ว นี่ครับ
โอ้ ตัวเมียยังสวยเลยเนาะ
ปาล์มจับ
หลุดแล้วเดี๋ยว
นี่ครับผม มาดูพี่เพชรจับกบ เอาพี่เพชรจับเร็วๆ
เอากล้องมาพี่ ผมถือให้
เอานะ นี่ จับกบ
นี่
น่า ฝีมือจริงๆ ผู้ชายคนนี้ โอ้
ตัวเมีย
ตัวเมียเลย
โอ้ย ไข่แตกเลย
โอ้
ไข่แตกเลย
ไข่แตกเลยใช่ไหมพี่
ไข่แตก
อ๋อ ตัวเมียหรือตัวผู้นี่
ตัวเมียครับผม
ตัวเมียทำไมมีไข่ ส่วนมากจะตัวผู้แล้วจะมีไข่ นี่
นะ ลายสวย ปุ๊บมัน ถ้ามันวิ่ง มันโดดวิ่งปุ๊บ มันหมอบปุ๊บอยู่เลย มันไม่โดด ถ้ามันไม่หมอบนี่
ไหนพี่ เจอแล้ว เจอแล้วเนาะ ไหน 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 ให้ดูหน่อยพี่
นี่ครับ
ไหน ไหน ไหน
ไอ้ปาล์มมาเร็ว นี่ครับ ไม่รู้มันมาจากทางไหนครับผม หมาน หมาน
โอ้ย นี่ โอ้ นั่นอะไรนะพี่เพชร นั่นอะไรนั่น ว้าว เอา
มับเลย
มือใหม่ มือใหม่ มือใหม่
มับ
เอ้ย มือใหม่ <laughs> ตัวผู้หรือตัวเมียนะ
ตัวผู้ครับ เดี๋ยวตัวผู้มันจะคางดำ
เอ้า มันคางดำเนาะ
ครับผม โอ้ คางดำนั่นน่ะ นั่นแหละตัวผู้
กบขึ้นใหม่นะนี่ กบวัยรุ่นอยู่เลย
น่าจะเข้าไปดูข้างในอีกที
เจออีกแล้วครับผม พี่เพชรเจอกบอีกแล้วครับ อุ้ย ตาดีแห่งคนแก่ อุ้ย งัว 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 ไหน เขียดตะปาดไม้อ่ะ ไหน อะไรจะเห็นดีขนาดนั้น อยู่ตรงไหน ถ้ามันหมอบมันลายไปก่อน โอ้ย พี่เพชรเจอเขียดตะปาดแล้วนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่กบเลยพี่
นะ
หมอบเลย นี่ นี่
โอ้โห
ถึงว่าหาไม่เจอ
นี่ เอา
เอาปาล์ม
วับ นี่
เนี่ย ถึงว่าเราหาตัวนั้นไม่เจอพี่
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยเนอะ
นี่ครับ
เอา
โอ้
เอา เอา มือใหม่ครับผม มือใหม่ นายพรานใหม่
มาอยู่แล้วนายพรานใหม่
ใช่ไหม เอาไปต่ออีกครับผม พี่เพชรเจออีกแล้ว พี่เพชรเจออีกแล้วครับ ไปต่อครับ ไหน โอ้โห ต้องให้นายพรานเอาเอง ตัวนี้มันยาก <laughs> เข้าทางไหน นู่น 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 ให้มันนู่น ต้นมะนาวนู่น นี่ โดดมานี่แล้ว นี่มาถึงนี่แล้วเมื่อกี้ เข้าทางนี้แล้ว เข้าในแล้ว โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนี่ ไม่ใหญ่หรอก มันตัวผู้ ตัวผู้
ลงตรงไหนวะเมื่อกี้นี่
ลงตรงไหนพี่ ไปทางไหนต่อ
นู่น
ไป อันนี้ตามพี่เพชรอย่างเดียวรอบนี้
ไปดูในสวนกันไปพี่เพชร
ฮะ
ในสวน
เออ
ไป
ตาดีหน่อย น่าจะเจอหลายตัว
มัน ของพี่ถ้ามาเจอจังๆ ผมก็ไม่ได้กินหรอก
ผมเดินไปเหยียบแล้วตัวนั้นยังไม่เห็น พี่ยังจับ
หมอบปุ๊บมันอยู่นี่ มันหมอบปุ๊บมันม้วนโดดเลย
มันร้องอีกแล้ว ข้างในนะพี่ ใช่ แต่มันร้องแต่ในรูพี่ว่า
แต่ข้างในนี่มันไม่รกจริงนะ
ตรงนี้อย่าไปลุยนะทางนี้ ลุยเอาทางนี้อย่างเดียว เอาร่มไว้ข้างนอกนี่แหละพี่ เอาร่มไว้ข้างนอกนี่แหละ โอ้ ไม่ต้องเข้าไปหรอก อันนี้งัว งัว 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 โอ้ย งัวใครนี่
อันนี้จะขาดอย่างเดียวนะ ไม่เอาที่
ไม่ใช่กลับไปถึงห้องแล้ว <laughs> เหลือแต่ถุงนะ
ตัวนั้นหนึ่ง
สี่ตัว
เออ พี่ก็ได้สามนี่
น้องตัวหนึ่ง
สามอยู่ไหน หนึ่ง
สอง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนี่
เออ สาม สาม
พี่ได้ตัวหนึ่ง
ห้าตัว
ตัวที่น้องจับหลุดนั้น ถ้าได้นะ
ตัวเยอะตัวนั้น
สูสีกันแหละ
ต้องจับให้ดีมันโมผม
ดูผักบุ้งเขาขึ้นเขียวเลย ผักบุ้งเขา นั่น
นั่นอีกเลย
นั่น ลงตรงนั้นแล้วนั่น มันอยู่ที่รกๆ ไง มันโดดนะ มันไม่ได้อยู่ที่โล่งๆ ฮะ ไม่รู้ จับอะไรพี่
จับอึ่ง
จับอึ่ง โอ้ย พอแล้วไป กลับปล่อยให้มันร้องบ้างไป นี่ครับพี่น้อง ผมจะให้พี่น้องฟังเสียงอึ่งเสียงเขียดร้อง เสียงนี้เป็นเสียงธรรมชาติมากครับผม ถ้าอยู่ในเมืองจะได้ยินน้อยมาก เขาลองใหม่
จับคู่แล้วพี่
ฮะ
จับคู่แล้ว
ไหน
จับคู่
ไหนจับคู่
นี่ จับคู่
โอ้ มันเข้าคู่แล้วครับพี่น้องนะ เห็นไหม นั่นๆๆ ตาแดงๆ นั่นๆๆ เห็นไหมนั่น มันเข้าคู่แล้ว อึ่งมันจับคู่แล้วครับ
โอ้ ดีว่ะ
เออ ผมก็ว่า เอา
จับอึ่ง ก็ได้แนวตรง แล้วพี่ว่าเจ้าทำเส้นให้ผมหน่อย
พี่น้องฟังเสียงอึ่งร้องไหม พี่น้องมาดูพี่เพชรกำลังจะจับอึ่ง ฟังเสียงอึ่งร้องครับพี่น้อง นี่ครับผม หลังจากฝนตกหยุด เราก็ไปหาจับกบกัน ได้ไม่เยอะไม่น้อย แต่พอได้กินครับพี่น้อง ดู มาดูกันใกล้ๆ ครับผม ฟังดีๆ เด้ จับมันโดดออกเด้ เห็นบ่ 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 นี่เนาะ อีพ่ออีแม่กบ ไม่เยอะไม่น้อย แต่พอได้กินนะพี่น้อง โอ้ มีตัวใหญ่ๆ เนาะ มีตัวบักเอฟเลยเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ย เยอะมาก เยอะมาก
โอ้ย มันก็มี
กบปีนี้ โอ้
แล้วเลย
นี่ครับพี่น้อง หลังจากฝนตกหยุดนะนี่ มาหากบกัน ได้ไม่เยอะไม่น้อย แต่พอได้กินครับ มาดู โอ้ย ให้กบเลี้ยงหนอ